สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับ วันนี้นะครับผมมาบุกที่นี่เลยครับนี่ Thai euro teamgym ตรงบางนานะครับผมตรงนี้จะเป็นโรงยิมนาสติกที่ผมเคยมาสอนพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้จะมาซ้อมที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าที่นี่ใหญ่ขนาดไหน และอุปกรณ์ยิมนาสติกจะครบขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น floor exercise นะครับสำหรับใครที่ต้องการพื้นที่กว้างๆแล้วก็นุ่มนะครับ นี่ตรงนี้เลย ต่อมาครับ ใหญ่โตมโหฬารมากครับ ครบทุกอย่างนะครับ ดูได้เลย นี่เบาะเบอะแทมโปลีนนี่ครับ แล้วก็จุดเด่นของที่นี่ที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือตรงนี้นะครับ Air Track นะครับนี่แนวยาวขนาดนี้เป็นเบาะที่ใช้ช่วยในการสปริงข้อเท้ากระโดดสูงๆนะครับ ต่อมาครับส่วนบาร์เดี่ยวบาร์คู่ห่วงมีครบทุกอย่างนะครับผมเบาะเบอร์ safety เรียกได้ว่าเกิน 100% นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไฮไลท์ที่สุดของที่นี่นะครับ นี่เลยแทมโปลีนสำหรับการแข่งขันเลยนะครับ ที่นี่มีสอนนะครับผมยิมนาสติกเพื่อความเป็นเลิศนะครับ ยิมนี้จะใช้สำหรับแข่งยิมนาสติกแทมโปลีนนะครับนี่ โอเคครับ ตอนนี้ผมพักยกในส่วนซ้อมของผมนะครับ เวลาเย็นตอนนี้ประมาณ4โมงเย็นก็จะเริ่มมีเด็กมาเรียนนะครับ ผมก็จะต้องย้ายพื้นที่นิดนึงแล้วนี่ ฮะ ก็จะเริ่มมีเด็กนักเรียนมาเรียนแล้วครับ ตอนนี้ก็พักยกแป๊บหนึ่ง ฮะในส่วนของยิมผู้ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ เล่นอะโครโยคะกันอยู่ตอนนี้ ว้าว นี่ สวยงามฮะ ข้างหลังก็จะเป็นแทมโปลีนเด็กนะครับ เด็กก็จะเรียนอยู่ข้างหลังผู้ใหญ่ก็สามารถเรียนตรงนี้ได้นี่ครับ วิว สวยงาม เกลียดท่าโพสว่ะ <laughs> นะครับ ช่วงนี้ตอนเย็นๆก็จะมีเด็กมาเรียนนะครับผมนี่ เด็กเล็กนะฮะ เรียนแทมโปลีน ว้าว ฮู้จบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันที่เก็บกดมานานที่ไม่ได้ตีลังกานะครับ ประมาณ 2-3 เดือนได้นะครับ ที่ปิดโควิดไปนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนยิมนาสติกที่นี่นะครับ Thai euro teamgym หรือว่าอยากจะมาอาศัยสถานที่ซ้อมนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ผมสามารถติดต่อไปทางเพจของยิมนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไก่แจ้ KJ WINGMAN ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พักสังขารครับพรุ่งนี้น่าจะร้าวทั้งตัว สวัสดีครับ